สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในซีรีส์มิสมาเวลตอนที่ 2 ตกหลุมรักครับซึ่งความยาวของตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปดนาทีห้าสิบวินาทีครับจบแล้วเนี่ยไม่มีเครดิตให้ดูอะไรทั้งนั้นละครับใครติดธุระอะไรที่ไหนเนี่ยก็ปิดจอไปทำกันต่อได้เลยครับและซีรีส์ตอนนี้เนี่ยก็ on air ที่เดิมเลยครับที่ Disney Plus Hotstar Thailand ครับเพิ่มเติมคือในตอนนี้เนี่ยผู้กำกับเปลี่ยนเป็นเจ๊มีหน้ามีนอนและถ้าจะลองให้ยกตัวอย่างงานเก่าๆของเจ๊แกเนี่ยคือเจ๊แกเคยกำกับซีรีส์ไททันอลือลั่นมาแล้วหนึ่งตอนนั่นเองครับผมซึ่งเนื้อเรื่องย่อๆเนี่ยก็จะเล่าต่อจากตอนที่แล้วที่เรายังจะต้องตามติดชีวิตกำมลากันต่อว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างกับพลังใหม่ๆและคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตพร้อมทั้งร่วมลุ้นกันต่อว่าพวกลุงๆป้าๆในหน่วย Damage Control เนี่ยจะเอายังไงกับเธอแน่ร่วมกันไปหาคำตอบและตามติดชีวิตวัยรุ่นที่ดูจะวุ่นกันต่ออีกหลายตอนได้แล้ววันนี้ที่ Disney Plus Hotstar Thailand ที่เดิมครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่ได้สมัครเนี่ยแนะนำสมัครเลยครับสนุกแน่นอนครับและความรู้สึกหลังดูครับที่โดยรวมเนี่ยถือว่ายังชอบอยู่ครับและก็ยังดีงามอยู่เลยครับแต่ที่มันจะขาดไปสักหน่อยก็คือไอ้ความปลื้มปิ่มกิงกล่องแก้วที่ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ fan service และที่มันเปรียบเสมือนมหาสมบัติวันพีซที่อัดแน่นไปด้วย Easter egg ของเหล่าอเวนเจอร์ในงานอเวนเจอร์คอนจากตอนที่แล้วเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันหาความรู้สึกแบบนั้นไม่ได้เลยครับซึ่งถ้าใครคิดว่าเนี่ยตอนที่สองเขายังจะ service แฟนๆด้วย fan service แบบนั้นเนี่ยอาจจะผิดหวังได้เล็กๆเหมือนกันครับเพราะในตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจให้ดูแบบตอนที่แล้วนั่นเองเลยครับก็คงไม่มีซีรีส์ที่ไหนบ้าทำ fan service ทั้ง ห้าหก ตอนอะไรนั่นหรอกครับแล้วมาดูในส่วนของเนื้อเรื่องครับจะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเดินคืบหน้าไปก็ได้อยู่ครับแต่มันไม่ได้ไปเร็วฉับๆอะไรขนาดนั้นเลยครับเพราะเนื้อเรื่องที่เขาเล่ากันในตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับการตามติดชีวิตตัวละครหลักเพิ่มเติมรายละเอียดของตัวละครให้เราเห็นชีวิตความเป็นอยู่สภาพสังคมชุมชนคนอิสลามหรืออาจรวมไปถึงการสะท้อนแนวคิดสิทธิเสรีภาพในมือเราศักยภาพพลังของวัยรุ่นมีพูดถึงการเมืองการขับเคลื่อนสังคมแม้จะเป็นในวงแคบๆภาพเล็กๆเนี่ยก็ถือว่าสะท้อนจุดนี้ออกมาได้ดีเลยครับเรียกได้ว่าถ้าเราประทับใจสิ่งที่เขาสะท้อนออกมาในจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เสียเวลาของซีรีส์ที่อุตส่าห์แวะเล่าให้ฟังครับซึ่งโดยรวมเนื้อเรื่องเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละครับก็ยังดำเนินได้ดีสำหรับคนดูที่อยากจะเปิดโลกและได้สัมผัสชีวิตชาวมุสลิมในเชิงสังคมและศาสนาไม่ว่าจะเป็นมุมมองของวัยรุ่นหรือมุมมองของผู้ใหญ่ในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเล่าได้ดีเลยครับแม้มันอาจจะไม่ถึงขนาดสะกดให้เราตั้งหน้าตั้งตาดูได้เต็มที่เท่าตอนที่แล้วก็ตามทีครับคือถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็ผ่านจะเบื่อตรงนี้ไปได้เหมือนกันเลยครับและใน part การฝึกใช้พลังก็เหมือนกันครับไม่รู้ผมคิดไปคนเดียวหรือเปล่าครับว่าบางทีเนี่ยอาจจะเล่าให้กระชับกว่านี้ได้นะครับถึงแม้ว่าไอ้ทั้งหมดที่เราได้ดูกันไปนั้นนะครับจะอธิบายการใช้พลังออกมาได้ละเอียดและให้เราเข้าใจได้ดีก็ตามทีครับแต่ก็นั่นแหละครับบางทีเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะเล่าให้กระชับกว่านี้ได้มั้งครับส่วนซีนต่อสู้ในซีรีส์ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีแบบจริงจังอะไรให้ดูเท่าไหร่ครับเป็นฉากที่กำมลาใช้พลังช่วยเหลือในเหตุการณ์ฉุกเฉินเหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วเหมือนตอนที่แล้วเลยครับและบทบาทที่ดูจะเผยให้เห็นเยอะขึ้นหน่อยของหน่วย Damage Control พร้อมกับ service โดยอุปกรณ์ที่ เราจะเห็นได้จากหนังเรื่องก่อนหน้านั้นด้วยครับจริงๆเนี่ยจะเรียกว่า fan service ก็ไม่ถูกซะทีเดียวเลยครับเพราะเรื่องราวมันก็ต่อๆกันมาแบบมีเหตุมีผลนั่นแหละครับก็สรุปว่า part ซีนแอคชั่นหรือโชว์เทคนิคต่างๆเนี่ยเรื่องงาน ซี จี ก็อยู่ในขั้นโอเคแล้วก็ดูได้ไม่หลอกตาเท่าไหร่ครับก็อยู่ในขั้นโอเคเหมือนตอนที่แล้วนั่นแหละครับแต่ซีนต่อสู้ระทึกใจมันๆหรืออะไรประมาณเนี้ยถ้าใครง้างมารอดูเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูครับรอดูตอนต่อๆไปเอาด้วยกันครับแต่เนื้อเรื่องการเคลื่อนไหวของหน่วย Damage Control เนี่ยก็ถือว่าเอามาแปะตอนท้ายให้ซีรีส์ดูไม่จืดได้ดีเลยครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ที่สุดท้ายพาตัวละครใหม่กว่ามาเปิดปมเรื่องทิ้งปริศนาไว้ให้น่าติดตามอีกขั้นหนึ่งด้วยนั่นแหละครับผมทางด้านตัวละครและนักแสดงครับคนแรกกับน้องกามาลาข่านที่ในตอนที่สองเนี่ยดราม่าครอบครัวที่เปิดไว้ในตอนแรกเนี่ยดูมันจะจบง่ายๆไปนี้ครับกลายเป็นตอนนี้เนี่ยเราจะได้ไปดูน้องที่มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นหลังจากที่รู้สึกว่าตัวเองมีความพิเศษขึ้นมาครับโดยเฉพาะมุมมองที่เรามีต่อน้องผ่านฉากเดินในโรงเรียนที่มันแตกต่างตรงข้ามกับฉากแบบเดียวกันนี้ในตอนแรกเลยครับส่วนซีนแอคชั่นท้ายเรื่องเนี่ยก็พอเป็นอะไรที่เอาใจช่วยน้องได้เล็กๆเหมือนกันเลยครับบรูโน่คาเรลลี่จากตอนที่แล้วเนี่ยที่ผมเคยพูดไว้ว่าผมอินและซื้อความสัมพันธ์ของบรูโน่และกัมมาลากันตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละครับมาในตอนนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องให้ลุ้นให้เอาใจช่วยบรูโน่กับกัมมาลาอีกแล้วครับแม้พล็อตเพื่อนแอบรักเพื่อนและเพื่อนเสือกไม่รู้เนี่ยมันจะดูซ้ำซากและเป็นพล็อตตัดดาดที่เราจะเห็นหนังหรือซีรีส์เรื่องอื่นๆเนี่ยเล่นกันมาเกิดแล้วก็ตามทีครับแต่เรื่องราวของบรูโน่ในซีรีส์นี้เนี่ยก็ยังคงน่าติดตามและน่าเอาใจช่วยอยู่เลยครับอันนี้ต้องยกประโยชน์ให้นักแสดงเลยครับ cast ตัวมาได้สมกับบทแล้วก็เขาก็แสดงดีด้วยครับนาเกียที่แสดงโดยดาราอย่างยัสมินเฟรชเชอร์ที่ในคลิปตอนที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้แนะนำครับเพราะบทยังไม่เด่นเท่าในตอนนี้นั่นเองครับซึ่งทีแรกที่ดูเนี่ยก็พานคิดไปว่าซีรีส์เนี่ยมันจะทะเลถลายเล่าเรื่องเลือกตั้งทำไมครับแต่พอนึกถึงเรื่องที่จะสอนให้เยาวชนตระหนักถึงศักยภาพในตัวเองและสิทธิในสังคมที่ตัวเองพึงมีแบบว่าเหมือนกับสอนให้วัยรุ่นได้รู้หน้าที่รู้ศักยภาพของตัวเองและก็รู้สิทธิ์ของตัวเองถือว่าเป็นเรื่องราวที่เขาเอามาเล่าได้ดีเลยครับคำรานที่แสดงโดยดาราอย่างริซาสำหรับแฟนซีรีส์ที่เป็นสาวรุ่นหรือสาวใหญ่ครับนี่อาจจะเป็นไฮไลท์ของซีรีส์ตอนนี้เลยก็ได้มั้งครับและก็เป็นตัวละครที่ถ้าใครไม่ได้ตาม comic มาเนี่ยหรือไม่รู้จักมาก่อนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นตัวที่ไม่สำคัญหรือเป็นตัวละครที่เปิดมาเพื่อให้เราเห็นด้านคันๆสดใสสดใสหัวใจพองโตของกำมลาที่แสดงให้คนดูเห็นในตอนนี้เท่านั้นแค่นั้นแหละครับซึ่งตอนดูเนี่ยผมก็นึกว่าจะเปิดมาแค่นั้นจริงๆครับนึกว่าแค่เอามาเปิดประเด็นรักสามเศร้าเราสามคนฉบับวัยรุ่นวุ่นรักให้ดูเฉยๆครับที่ไหนได้กลายเป็นอะไรที่มีอยู่แล้วน่าติดตามไปอีกเลยครับผมหน่วย Damage Control หลังจากที่มีซีนหยอดไว้ตอน mid credit ในตอนที่แล้วจากท้ายเรื่องนั่นแหละครับในตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นพวกน้าๆลุงๆเนี่ยเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตวัยรุ่นกลุ่มนี้กันแล้วครับแล้วก็มาพร้อมอุปกรณ์ไฮเทคที่ดูคุ้นๆตาจากเรื่องอื่นๆด้วยสิครับมันก็เลยน่าติดตามเลยครับว่าในแง่ที่ว่าตกลงเนี่ยพวกหน่วย Damage Control เนี่ยมันมีหน้าที่ที่มันเยอะกว่าการเก็บกวาดความเสียหายจากการต่อสู้ตามเจตจำนงแรกที่ก่อตั้งหน่วยไปซะแล้วหรือยังไงครับเนี่ยซึ่งมันก็เลยน่าติดตามเลยครับว่าตกลงหน่วยบทบาทของหน่วยนี้เนี่ยจะไปถึงไหนเป็นยังไงต่อไป ครับโดยสรุปเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงามถ้าใครไม่เบื่อไปซะก่อนนะครับจะ enjoy ไปกับการที่ซีรีส์พาไปดูรายละเอียดเรื่องราวของตัวละครต่างๆในหลายๆแง่มุมทั้งวัยรุ่นวุ่นรักหรือสังคมมุสลิมในเจอร์ซีย์ซิตี้ครับรวมไปถึงสุดท้ายเนี่ยจะยกระดับเรื่องราวให้คืบหน้าแล้วก็น่าติดตามไปอีกขั้นหนึ่งครับซีนแอคชั่นก็เหมือนตอนที่แล้วคือเป็นแนวช่วยเหลือแล้วก็โชว์พลังพื้นฐานครับยังไม่มีการต่อสู้เดือดๆให้ดูแต่อย่างใดครับใครง้างมาจะดูซีนต่อสู้เดือดๆเนี่ยต้องรอดูต่อตอนหน้าแล้วเขาอาจจะมีให้ดูครับหรือถ้าตอนหน้าไม่มีเนี่ยก็ต้องรอดูตอนต่อไปอีกนั่นแหละครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะเดือดกันในตอนไหนนะครับตอนนี้ดื่มด่ำไปกับชีวิตของเด็กๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับคะแนนที่จะให้เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับผมคลิปนี้เนี่ยก็ลากันไปแค่นี้แล้วครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับผิดพลาดตรงไหนตกหล่นอะไรเนี่ยขออภัยแล้วก็บอกกันได้ใต้คลิปแหละครับวันนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนแล้วครับก่อนไปเนี่ยช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ดูวิดีโอต่างๆของช่องด้วยครับขอบพระคุณมากๆล่วงหน้าเลยครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม